ความรักเป็นเรื่องไม่แน่ไม่นอนค่ะบางคู่คบกันมานานแสนนานสรุปสุดท้ายไม่ได้แต่งงานกันก็มีให้เห็นหลายคู่ไป แต่บางคู่คบกันไม่กี่ปีก็ตกลงปลงใจจูงมือกันสร้างครอบครัวก็เยอะแยะแล้วเขาวัดกันจากอะไรผู้ชายคนนี้เราควรจะฝากชีวิตไว้ไหมควรที่จะเป็นพ่อของลูกหรือจะแต่งงานได้ด้วยหรือเปล่าลองมาเช็คไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า หนึ่ง มีความเป็นผู้ใหญ่ สอง หน้าที่การงานมั่นคง สาม อ่อนโยนไม่หัวรุนแรงหรืออารมณ์ร้อนจนเกินไป สี่ เข้ากับครอบครัวเราได้ ห้า มีความซื่อสัตย์ จริงๆแล้วการแต่งงานก็คือการที่ผู้ชายให้เกียรติในตัวของเราและเคารพพ่อแม่ของเราแสดงความรักความรับผิดชอบและความพร้อมที่จะสร้างครอบครัวด้วยกัน เพราะฉะนั้นแล้วค่อยๆเรียนรู้กันไปค่ะแต่ถ้าสำหรับบางคนที่คบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วรู้สึกว่ายังไม่ได้ยังไม่ใช่จะเปลี่ยนใจไปหาคนที่ถูกใจก็แล้วแต่เราเลือกและตัดสินใจได้เลยค่ะ ความรักเป็นเรื่องไม่แน่ไม่นอนค่ะบาง